เอาละยินดีต้อนรับสู่ Mr. Freud Channel นะครับ วันนี้ก็ยังคงอยู่กันในเกม MapleStory M นะฮะ เนื่องจากว่าในช่วงที่ผมไม่ได้ทำคลิปเนี่ยมันจะมีอัปเดตหนึ่งนะฮะที่ มันเพิ่ม บอสเซตใหม่เข้ามานะฮะ ซึ่งมันจะไม่ได้รวมอยู่ใน Expedition หรือ Loot Abyss นะฮะ แต่ว่าจะอยู่ใน Commander ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้ง Expedition ทั่วๆไปนะฮะที่กำหนดช่วงเวลาในการเข้าเนี่ย 11 โมงถึงเที่ยงแล้วก็1ทุ่มถึง2ทุ่มตามเวลาประเทศไทยเนี่ยนะฮะ เป็นบอส 4 ตัว ที่มีตอนแรกซากุมฮอนเทล พิงบีแล้วก็ซิกนัทนะฮะ แล้วก็ ในส่วนของ Chaos เนี่ยที่เขาแยกออกมานะฮะ ซึ่ง Chaos เนี่ยมันก็จะลงได้ ไม่กำหนดว่าจะต้องลงตอนไหนนะฮะ แต่ว่าลงได้ตัวละ 1 ครั้งต่อวันนะฮะ ก็จะเป็น 4 ตัวหลักตาม Expedition เลย แต่ว่าอยู่เป็นโหมด Chaos นะ ซึ่งถ้า Expedition ธรรมดาจะมีแค่โหมด normal กับโหมด hard นั่นเองนะฮะ ส่วนบอสเซตถัดมาที่เข้ามาเนี่ยก็คือ Loot Abyss นะฮะ จะเป็นบอสอีกเซตหนึ่งเลยที่ มี 4 ตัวเหมือนกันนะฮะ เป็น Loot Abyss Expedition นะ มีวอนบอน มีปีแอร์ มีคริมสันควีน แล้วก็มีเวลัมนะฮะ ที่ผมยังไม่มีปัญญาจบสักตัวหนึ่งเลยนะ ถ้าลูกกิวจบกันแล้วก็รบกวนมาแบกผมด้วย ตอนนี้จะบอกลูกดิวก็ไม่ได้ ผมเป็นส่วนหนึ่งของกิวแล้วนะ หัวกิวเนี่ยผมโอนให้ คุณหินดูแลเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ <laughs> โอเค ต่อมาเนี่ย ซึ่ง Loot Abyss เนี่ยผมยังไม่เคยทำคลิปเลย เพราะว่ายังไม่ได้ลงนั่นเองนะฮะ แล้วก็ถัดมาเนี่ยพอมันครบ 4 นะ ผมมองว่าเขาน่าจะจัดเซตเป็น 4-4 อย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ส่วน Commander นะฮะ ก็เป็นบอสเซตถัดมานะฮะ ซึ่ง Commander ตัวแรกที่เขาเปิดเผยออกมาเนี่ยก็เป็น Von Leon ซึ่งตามหลักแล้วเนี่ย มันน่าจะถัดมาผมก็เดาว่าน่าจะเป็นพวกฮีล่า พวก อะไรนะอาคาเรียม พวก ตัวที่มันเป็นเขาๆชื่ออะไรวะแม็กมัดแม็กนัทหรือแม็กมัดอะไรสักอย่างเนี่ยนะ 3-4 ตัวนี่แหละที่มันเป็น Commander ของ Black Mage ที่เป็นตัวร้าย Final Boss ของ MapleStory M MapleStory เลยแหละในเซตแรกนะฮะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยมี Von Leon นะฮะ ผมก็ ยังไม่เคยลงไม่เคยทำคลิปไม่เคยอะไรเลย วันนี้ก็จะมาลองลงดู เพราะว่าในระดับ normal แล้วก็โหมด single เพราะว่าไอ Von Leon ในความพิเศษอยู่ที่มันจะเลือกได้ว่าเราจะลงแบบ single mode หรือว่า multi mode นะฮะซึ่งถ้า single เนี่ย ก็จะได้ของรางวัลเป็น Gold Leaf นะฮะ แล้วก็มีโอกาสได้พวกอุปกรณ์ เครื่องประดับของ Von Leon ด้วยนะ จะเป็นพวก อีเฟียเซตนะฮะ มันก็จะมีโอกาสได้อยู่ไว้ค่อยมาคุยกันนะฮะ ส่วน multi เนี่ยของได้คล้ายกันเพียงแต่ว่าเหรียญเนี่ย เราจะได้เหรียญที่สามารถซื้อของใน Loot Abyss ได้จะเป็น Yggdrasil Rune นั่นเองนะ ซึ่ง Yggdrasil Rune เนี่ยสามารถเข้ามาในช็อปเพื่อซื้อของในคอนเทนต์ Loot Abyss ได้นั่นเองนะครับ เพราะปกติเวลาลง Loot Abyss เนี่ยก็จะได้ Yggdrasil Rune เป็นของรางวัล อยู่แล้วด้วยนั่นเองนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาลองลง Commander แบบ normal single นะฮะ เพราะว่า ก็เอาลงง่ายๆไว้นะ เคลียร์จบเร็วดี มาดูกันว่ามันจะประมาณไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะ กด buff ก่อนนะฮะ อันนี้เชดผมเนี่ยมีแค่ buff อันนี้นะ ผมเลยไม่ต้องพึ่งสัตว์เลี้ยงเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็อันนี้มันทุก 19 นาทีอยู่แล้ว แล้วก็หมั่นเข้ามากดหน่อยก็ได้นะฮะ แล้วก็กด buff หลักไป เดี๋ยวไว้ค่อยมารีวิวเฉดเลเวล ตอนนั้นน่าจะติดค้างกันที่100เลเวล161 170 แล้วก็171นะฮะ โอเค ผมเปิดงานไปก่อนปึ๊บ เนี่ยผมชอบ skill นี้มากเลยนะฮะ skill เนี่ยพูดถึงไหนไหนไหนๆมาเล่นแล้วนะฮะ ก็พูดถึงเลยก็ได้นะ skill นี้เนี่ยทำให้เฉดเป็นอมตะ 10 วิ แล้วก็ทำ damage อย่างต่อเนื่องนะฮะ แล้วก็ cooldown 20 วิ นั่นหมายความว่าเฉดเนี่ยมันก็จะคล้ายๆอาชีพโจรเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าแต่ว่าด้วยความที่ skill อมตะเนี่ยมันเป็น skill active ไงมันก็อยู่ใน auto battle ได้ถูกป่ะ นะฮะ ซึ่งเป็น 10 วินาทีที่ทำ damage ได้ด้วยนะฮะ ก็โอเคเลยนะฮะ อารมณ์ประมาณ Night Walker แหละ เพราะว่า Night Walker ตามหลักก็เป็นอมตะ 10 วิอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็จะมีโอกาสโดนโจมตี 20 วินะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันเลยเนี่ยตอนนี้เป็นอมตะนะ โดนสะท้อนแต่ Night Walker อะ ถ้าใช้เงาอะเป็นอมตะ 10 วิก็จริง แต่ว่าถ้าโดน skill สะท้อนอะไรเงี้ย ถ้าบอสเปิด skill สะท้อนมาก็โดนเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเฉดเนี่ยไอ้ skill Spirit Incarnation ที่ใช้เนี่ย มันไม่โดนสะท้อนเลย นั่นหมายความว่ามันทำ damage ได้ต่อเนื่องกว่านั่นเองนะฮะ อันนี้คือข้อได้เปรียบข้อหนึ่งสำหรับเฉดรวมถึงอีวานด้วยนะ เหมือน skill พ่นไฟของอีวานก็จะไม่โดน แล้วก็มีอีกหลายๆอาชีพแหละที่มันจะมี skill อย่างเงี้ยที่ทำให้ตัวเองไม่โดน damage นะฮะ โอเคจริงๆไอเลเซอร์เนี่ยมันรับได้นะ ผมติดจากใน เนี่ยอันนี้มันสะท้อนนะ ผมใส่ปุ๊บเรียบร้อยนะฮะ สวยงาม จริงๆผมติดจากใน PC พูดถึงskill เลเซอร์ของไอตัว Von Leon เนี่ย เพราะว่า ถ้าในเป็นใน PC เนี่ยไม่ว่าจะโหมดไหนนะฮะโดนปุ๊บคือตายทันทีนะฮะจะยากจะง่ายจะอะไรยังไงก็ตายก็หลบไปฮะอันนี้มันก็เลยชินมาว่าถ้าเห็นแสงเลเซอร์เนี่ยหลบไว้ก่อนนะฮะ <laughs> ประมาณนั้น นี่ไงหลบเนี่ยจริงๆมันโดนได้นะโดนให้ดูเนี่ยมัน damage มันเบาๆนะฮะ นี่สะท้อนมาอีกแล้วใช่ไหมสะท้อนเนี่ยถ้าเห็นไอ้มันรูปยกมือขึ้นมาแล้วเป็นแสงๆนะฮะมันจะมี2อย่าง2 skill ที่คล้ายกันคือ skill ที่ มันคำรามใส่เราแล้วเราก็จะติด stun กับอีก skill หนึ่งก็คือสะท้อนเนี่ยแหละเนี่ยอย่างเงี้ยมันทำให้เราติด stun นะฮะคล้ายๆกันแต่ว่าติด stun มันจะคำรามไอ้แสงมันจะออกมาจากปากแล้วก็วงจะใหญ่กว่าแต่ว่าถ้ามันมีแสงสะท้อนออกมาจากมือเนี่ยแปลว่า มันจะใช้ skill สะท้อนใส่เราแหละนะฮะเราก็ต้อง หลบหรืออะไรถ้าไม่มี skill ที่ทำ damage ตอนสะท้อนได้ก็ต้องหลบไปก่อนรอแต่ว่าสะท้อน Von Leon มันแป๊บเดียวนะในโหมด normal นะฮะ ก็ไม่เสียเวลาเท่าไหร่นี่นะฮะ ก็ประมาณ จบได้ภายใน 3 นาทีโดยที่ไม่ได้ buff อะไรเลย นอกจากใช้ skill buff level hyper buff 150 ของตัวเองนะฮะ เพราะว่า มันเป็น single target ที่มี HP ประมาณ 600 ล้านนะ บางทีผมก็ทำ damage ได้ 620 630 ล้านนะ ผมงงเหมือนกันแล้วแต่จังหวะนะ แล้วก็ buff ผมมีแค่ buff skill กับ buff ของตัวเองที่หมดไปแล้วเหมือนกันนะฮะ ประมาณนี้ สำหรับ Von Leon ก็ไม่ยากหลักๆ มีแค่4 skill แหละ skill ข่วนใช่ไหมก็รับได้อยู่แล้วถ้าโหมด normal แต่ถ้าโหมดสูงๆ ก็อาจจะหลบหน่อยก็ได้นะ แต่ว่า ส่วนใหญ่โหมด hard โหมดอะไรผมเคยลงแบบว่า multiplayer ก็จบเร็วอยู่นะฮะ ก็ skill ข่วน skill ฟ้าผ่าใช่ไหมปับปับปับแล้วก็ skill คำรามคำรามเนี่ยทำให้เราติด stun ได้ แล้วก็มีเรียกลูกน้องเรียกลูกน้องก็เฉยๆนะลูกน้องมันก็กระจอกอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ skill สะท้อนประมาณนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าโหมด hard กับโหมด chaos โหมด hard ผมยังไม่ได้สังเกตนะว่ามี skill มากกว่านี้ไหมแต่ก็ ประมาณนี้แหละยังไม่เห็นอะไรแปลกๆ ส่วน chaos นี่ไม่แน่ใจจะมี skill อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้สำหรับCommander นะครับ จริงๆผมลงช้ามากๆ หลายๆ คนก็น่าจะรู้กันอย่างไรแล้วว่าผมก็อยากทำลงมาเก็บไว้ใน channel ของตัวเองนั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาลง Commander ตัวแรกนะฮะ Von Leon Commander คลิปแรกของ Mister Freud ประมาณนี้ละกันนะฮะ หวังว่าจะยังชื่นชอบกันอยู่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ลาไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกัน